ครับสวัสดีครับก่อนอื่นผมก็ จะพูดว่าอันนี้เป็นสวนถั่ว เกษตรกรของป้าครับ วันนี้ผมมา หาผักหาอะไรกินครับ พอดีผมไปเจอผึ้งรังหนึ่งข้างในนู่น ผมจะไปเอาให้ดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ครับก่อนจากนั้นก็กดติดตาม กดกระดิ่งกด subscribe ผมด้วยนะครับ
พึ่งอยู่ไหนวะ
ครับผม งั้นเราไปดูกันเลยครับว่ามันมีผักอะไรบ้างครับ อันนี้เป็น บวบเหลี่ยมครับ ครับนี่เป็นแปลงสวน บวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยม ของป้าเขาอันนี้เป็นหน่อไม้ครับ เห็นหน่อไม้ไหมครับ ครับผม มาตีผึ้งครับมองเห็นวันนี้เห็นผึ้งอยู่รังหนึ่ง พอดี เจอผึ้ง ลองมาตีดู ดูนี่รังใหญ่ไหม จะมีตัวไหม ครับ นี่ครับรังผึ้ง เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูครับ ครับ รังกำลังสวยเลย นี่มีน้ำหวานไหม นี่ครับ ผึ้ง รังผึ้งครับตีเมื่อกี้นี้ รังกำลังสวยเลยครับ ครับผม นี่ครับ รังกำลังกินเลยครับ นะครับ แม่นะครับ มันมี ปลายมันชี้ไปทางนู้น น่าจะมีรัง แต่ผมไม่ไปครับป่ามันรกเพราะมันเย็นแล้วครับ ต้นผักหวาน ป่าผักหวานครับ ครับเข้าสวนมาครับตีผึ้ง กล้วย ไม้ฝรั่ง ครับถั่ว ผักครับเข้าสวนมาครับ ก็จะรองเท้าขาดนะครับ
ครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกด ติดตามกด subscribe ให้ผมนะครับ แล้วอย่าลืมสุดท้ายก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆก็ได้ติดตามเห็นก่อนกัน เห็นก่อนเขานะครับครับผมสวัสดีครับแค่นี้ครับ